งั้นขอฉีดน้ำสัก3 ปิ๊ดได้ไหม
เดี๋ยวนะไปถามคนที่บ้านก่อนไหมคะ
ก็นี่ไงพี่จะฉีด3 ปิ๊ดไงปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดได้เปล่า
อ๋อ ก็ได้ค่ะไม่มีปัญหาเป็นสงกรานต์อยู่แล้วพี่โหน่งเอางี้ดีกว่าหนูขอปะแป้งพี่โหน่งก่อน
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็ก่อนที่แบบพี่โหน่งจะปะหลิว
ได้
เดี๋ยวจะปะตรงไหนก็ได้ค่ะแต่ขอปะของพี่โหน่ง
ให้หลิวจัดการก่อนเลย ตรงไหนจ๊ะ
ไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะหลิวนะ พี่จะบอกว่า ถ้ามันมา
มันไม่ไป
ถ้าแป้งมาไม่เป็นไรแป้งมาน้ำมาไม่เป็นไรแต่ถ้ามาทั้งกระป๋อง คือเมื่อกี้เนี่ย
มันไม่ไปอ่ะ
ถ้ามาทั้งกระป๋องมีแตก มันไม่ไปจ้ะน้องเพราะมันไอ้นี่มันหนืด
มันไม่ไปมันต้องยังไงคะ
หนูต้องเอามือ
มันต้องงี้ใช่ไหมคะ
โอ๊ย เฮ้ยหลิว
ค่ะพี่น้อง ไม่อย่างนี้
เขายังไม่โดนหูกูเลย
ล้างให้ไหมคะ
ได้จ้า อะ เฮ้ยหลิว
เดี๋ยวจะล้างให้พี่หน่องไง
อันนี้เขาเรียกซ้ำ
อ๋อ
เมื่อกี้โดนแล้ว
ค่ะ
โดนแล้วไม่เป็นไรหรอกถือเรื่องผ่านไปแล้วแต่ที่นี่มาซ้ำเนี่ยมันเจ็บใจแล้ว นะ
อะหยอกหยอก
ได้แต่เดี๋ยวพี่หยอกบ้างอย่าว่าพี่นะ
พี่รักพี่รัก พี่รักช่วยเขาหน่อยแล้ว
อ๋อยัง
ฮะ
มีอะไรกันเหรอครับ
พี่รักช่วยเขาหน่อยเนี่ยมันลวนลามอ่ะ
ปีนึงมึงทอดกี่ครั้งกูถามจริง ฮะกูถามจริง
ช่วยเด็กๆครับเด็กๆต้องการโรงเรียนแล้วก็ห้องน้ำ
นี่ วางจะไม่เห็นร้านบะหมี่กูแล้วเนี่ย
ผู้หญิงเนี่ยไปกอดเขาเงี้ยไม่ได้ไปจุ๊บเขาเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็คิดอะไรด้วยหรอกครับ
ก็อยากให้เขาคิดไง
ไม่เอาอย่าเอาลงความจริงมาใส่ในเรื่องเล่น
คนเรามันก็ต้องหาความสุขใส่ตัวเองไอ้พัน
อ๋อ
หรือมึงไม่เคยนอกใจเมียมึง ฮะ ให้กูเล่าเรื่องขอนแก่นไหม เกี้ยงกับหัก กูนอนได้ไหม
ผมสงบครับ ผมชื่อสงบครับ
มึงนี่มันไวจริงๆมึงเนี่ย กูเรียกกูมาแท้ๆ
พอนะครับพอนะครับ
ไอ้เกาะแกะ ได้ไม่ได้เกาะแกะไว้ก่อน
ผมว่า อย่ามีเรื่อง
ใจนะครับผมนะฮะ
ให้ผมช่วยอะไรก็ได้นะครับ
เขากอดเขาแบบลวนลาม
ลวนลามใครครับ
หนูค่ะ
ลวนลามคุณเหรอครับ
ค่ะ
แล้วคุณเป็นอะไรป่ะเนี่ย
ไม่
เป็นอะไรป่ะ
จริงค่ะ
ไม่คุณเลย
แฟนผมครับ
กูก็เจ็บขนาดนี้มึงเข้าหาผู้หญิง
ครับผม พวกคุณเลิกเล่นก่อนเลย